ไปพี่น้องไปฟ้าวไปหาน้องนะโมนะคะ ว่าวันนี้จะได้ตัวใดค่ะ FC สวัสดีนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทยเจ๊ตังพารวยค่ะ FC
ลุงมาไวเนาะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ถามน้องนะโมแม่
มาถึงแล้ว
มาถึงแล้ว
เราต้องคุยกับพวกตากับยายก่อน
ว่า
ทริปสุดท้ายนั่นจะเป็นของน้องน้ำโมนะครับแต่รอครับวันนี้รอ
เพราะว่าน้องให้มาแล้ว
ครับ
3ตัวเนาะ
แล้วเขียนตรงนี้นี่เขียนตรงนี้
3ตัวโต๊ดเนาะอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปติดตามด้วยกันเลยนะคะ รอสักครู่นะคะ FC พิมพ์รอแป๊บหนึ่ง
แล้ว
งวดที่แล้วนะคะ น้องนโมเขียนให้นะคะ FC
329นี่แล้วก็มีรูป
หัว
ใจบอกหัวใจตรงนี้
ใช่หรือเปล่าคะ
ใช่ไหมคะใช่ไหมคะลูกในหอมแก้มก่อนหอมแก้มก่อนนะงวดนี้มีเลขหนึ่งเอา
ลูก ฮะมีอะไรนะลูกมีเลขอะไรเอา
งวดนี้หนูมีเลขหนึ่งไหนแบบไหนลูกเอามีหนึ่งแบบนี้งวดนี้มีหนึ่งแบบนี้ แล้วก็มีอะไรนะ
อะไรคะสาม
สาม
แค่นี้บอก
มีแค่นี้
ลุงขออีกตัวหนึ่ง
13
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
4 1 3
คนยิง
อะไรคะ
คนยิงลูก
อะไรถูกไหม
มันมี
แถมด้วยตัวหนึ่ง
รูปหัวใจน้องนโมเขียนให้แล้ว413นะครับ
413
คนเก่งคนเก่งคนเก่งโอ้ยนี่รูปหัวใจ
หัวใจเหมือนเดิมอีก
รูปหัวใจเหมือนเดิม
เอาดูโอ้ยไวมากเลยโอ้ยแสดงว่าโดน
เกือบไม่ทัน
มาแล้วไวมาก
เกือบ ไม่ทันเกือบไม่ทันพี่น้อง
เทพด้วยพี่น้องเลย
เกือบไม่ทัน
อย่าแลนลูกอย่าแลน
อันนี้ของจริงนะครับไม่ใช่ของเล่นนะครับ
เขียนอย่างนี้นะ
อ้าวอย่าชี้ครับอย่าชี้
ไง413
เขียนได้ไหม
ตื่นเต้นเลยพี่น้องนะคะ เพราะว่าน้องนะโมนะคะ
เดี๋ยว
ดีๆก็มาเขียนตัวเลขให้นะคะ
ได้แล้วครับได้แล้วครับ
น้องนะโมน้องนะโมนะคะ
รูปหัวใจ
เกือบไม่ทันเลย
เลข9เลข4เลข1เลข3
เขียนย้ำให้หน่อยครับผมเขียนตัวอย่าง
นี่ก็เขียนเลขให้นะคะ FC
เขียนย้ำให้หน่อยครับ
เขียนให้อ่ะเขียนย้ำ
อันนี้
413
เขียน
น้องก็เขียน
เอากระดาษกับปากกาให้น้องเขียนเบิ่งอีกที่หนึ่งดู
เขียนตามเลขเก้า
มีปากกาไหมแต่ว่าอันนี้มันก็ชัดอยู่นะคะ FC น้อง
ที่แรกก็เขียนหนึ่งแล้วก็เขียนเลข3แล้วก็เขียนเลข4
จะเขียน
ใช่ เขียน3แล้วก็1แล้วก็
มีเลข9ด้วยเหรอ
9กับหลัง
อ๋อ
เอาอย่างนั้นก็
แล้วก็มาเขียนหัวใจเขียนเลข9แล้วก็เขียนหัวใจ
มีเลข4อยู่เลขไม่เลขอยู่4ตัวเนาะ
มีเลข5ตัว
ไม่มีเหมือนเดิม
ตัวไหนเหมือน
เขาจะเขียนเหมือนเดิมครับ อันนี้คือต้นตำรับเขาของแท้ต้องมีหัวใจนะจำไว้ไม่ใช่เลขศูนย์นะน้องบอก
แต่วัน เขาเขียนเลข 1ก่อนแล้วก็เลข 3แล้วก็มาเลข 4แล้วก็มาเลข 9แล้วก็มาเลขหัวใจ
นี่ต้องมีลายเซ็นเขา
ใช่
หัวใจคือเลขหลักเขาเนาะ
เขาให้แค่นี้แหละ
แค่นี้เอง
เกือบไม่ทันนะคะ FC เมื่อกี้เนี่ย
ตัวเลขเลข 1ค่ะ แล้วก็เลข 3แล้วก็เลข 4แล้วก็เลข 9หันหัวกลับแล้วก็หัวใจค่ะ
เก้า
เบื้องลายมือดูลายมือน้องนะโมนี่ดูลายมือน้องนะโม
มาดูว่าน้องนะโมเขียนนะคะ FC
น้องนะโมมาแล้ว
ไหนลูกมาบอกหน่อยลูกตัวอะไรคะนี่โอ้ยไปแล้วพี่น้อง
ไหนคนหนึ่งเขาเขียน 1เขาเขียน 3เขาเขียน 4แล้วก็เขียน 9
มะนาว
ตัวไหนเขียนแบบไหน
แซ่บบ่มากินด้วยเอาลูกนึงอร่อยนะ
เมื่อกี้หนูเขียนรูปหัวใจเหรอคะลูก
แต่พูดเป็นเสียง
น้องนะโมคะหันมาทางเจ๊ตังหน่อยเมื่อกี้หนูเขียน
ยังไงนี่กินยังไงนี่
เขียนรูปหัวใจให้เจ๊ตังดูใหม่ได้ไหม
เลข 9ไม่ต้องไปนับก็ได้
เดี๋ยวเอา
1 3 4 ครับ 1 3 4
ไหนรูปหัวใจตรงไหนลูกชี้ให้ดูหน่อยรูปหัวใจอยู่ตรงไหนคะ
ให้เลยค่ะ
รอบเดียว
ฮะ
เขาว่ารอบเดียวมี 1เหมือนกัน
น้องนะโมเขียนเป็นไหมนี่
เขาบอกว่าเดือนหนึ่งเดือนหนึ่ง
แม่ครับ
โอ้
ระวังระวังด้วยลูก
ระวังรถระวังรถพี่น้อง
เนี่ยแล้วเลยเอาตังค์ไปซื้อขนมไหมเอาตังค์ไหม
เดี๋ยวให้เขียนอีกทีนึงจะให้เขียน
เอาไปให้แม่
เอาไปให้แม่
ให้แม่เหรออุ้ยใครเหยียบรูปหัวใจนี่ใครเขียนนี่
เนี่ยบอกหวยลุงหน่อยเดี๋ยว
โอ้หนูเขียน
ให้แม่เอา
น้องนะโมนะคะ เขียนเป็นรูปหัวใจ
ตามมาท่าน
413เนาะ
รู้สึกว่าพี่พองพองตกใจอะไรมันมีใน
413เห็นเป็นตัวไหนเห็นเป็นตัวไหนเห็นเป็นตัวไหนคะ
เห็นเป็น
อย่าพูดนะพูดไม่ได้
เขาเขียนตามได้น้องนโมเขียนอะไรนี่นี่น้องนโมเขียนตรงนี้
เมื่อกี้เห็นพี่ร้องกรี๊ดเลยพี่
เจ๊ตัง
พูดไม่ได้ครับพูดไม่ได้
ใจเนาะ
413
เขียนเลข 4ขึ้นหน้ากระโดดเลยคนเดียว
เอ้า
เขียนเลข 1เนาะแล้วก็มาเขียนเลข 3
แล้วก็มาเขียนเลข 4แล้วก็มาเขียนเลข 9แล้วเขียนเลขหัวใจ
ใช่แล้ว
เขียนซ้ำได้ไหมเขียนซ้ำได้มือน้องได้ไหม
เอา
ไม่ได้ไม่ได้ครับ
ไม่ได้บ่
สัญลักษณ์มีลายเซ็นของแท้คือรูปหัวใจ
ไม่เอากระดาษมาเขียนแบบนี้ไง เป็นรูปหัวใจไงให้แบบว่าเราไม่ถ่ายแบบ
ห้ามเปลี่ยนแปลงนะ
เลข 9
ใช่แบบก๊อปปี้
ไม่ได้ไม่ได้ เพราะว่า นี่เป็นครั้งที่ครั้ง อันนี้ครั้งที่สองของการเขียนลงพื้นแล้วแบบนี้แต่เขียนบนรถน่ะต่างหาก
อ๋อแกเขียนเองเนาะ
ใช่ก็เขียนเอง
นะคะตัวเลขนะคะ
รู้ไหมตัวแรกก็เขียนให้ตรงไหน
อย่างวะกับท้ายลูกกันสองคน
ที่เคยมาเห็นน้องอ่ะตัวแรกน้องเขียนให้ตัวไหนครับเนี่ยวันนี้ครับ
เขียนเลยนี่
ล่าสุดเลยใช่ไหมน้ำโมไหนน้ำโมมาย้ำอีกทีสิลุงถ่ายไม่ทันมาอีกครั้งหนึ่งเอาช้าย้ำเลยลูกเอา อ่ะหนูจะเขียนใส่กระดาษหรืออะไรอ่ะ3 2
หันมาก่อนหันมาก่อน น้องนะโม
มีกระดาษอยู่นี่
เขียนใส่กระดาษไหม
โอ้ย
เอา
หาวได้ไหมหาว
มีคนทันอยู่เจ๊ตังทัน
แล้วไม่เขียน
ทันทันทัน
บนหัวแล้ว
ตอนถ่ายนะทันอยู่
ถ้าเขียนแล้วไม่เขียนอีก
เรียบแล้ว FC นะคะเอาสรุปนะคะ ตัวเลขแอดมินเขาเขียนตัวเลขนะคะ เป็นตัวเลขนะคะ ก็จะมีตัวเลข
3ตัวได้
1 3 4 แล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็นเลข 9 แล้วก็อย่าลืมเลขหัวใจใช่ไหมลูก
4 1
น้องนโม
3น้องเขียนให้
เขียนเพชรเขียนที่เพชร
ขอบคุณ
เพชรเขียนให้หน่อยเอา
เขียนซ้ำให้ดูหน่อยนี่ตามที่น้องเขาเขียนไว้น่ะ
ตัวได้เพชร
มันไม่ชัดขนาดนั้น
เขาเขียนให้มัน
แต่ตอนแรกน้องเขียนมันไม่ชัดขนาด
น้องเพชรเขียนใหม่ดิ เอาตามคลองเดิมน่ะ
นี่ไงเขียน
พอแล้วชัดแล้วนี่แหละ
413
รูปหัวใจแล้วก็413
นะคะสรุปตัวเลข413ที่แรกเขียนเลข1ตัวที่2เขียนเลข3
ตัวแรกน้องเขาเขียนเลข1แล้วก็ไปเขียนเลข3เขียนเลข3แล้วก็มาเขียนเลข4
มาเขียนเลข4
มาเขียนเลข9แล้วก็มาเขียนรูปหัวใจ
413แล้วก็มาเขียนรูปหัวใจ
มาเขียนเลข9กับหัวก่อน
นี่เลข9กับหัว
แล้วก็เป็นรูปหัวใจ
413
สรุปตัวเลขจะมี413
งวดที่แล้วเพิ่นก็เขียนให้3 2 9แล้วก็เป็นเลข7ข้างหลังคือกัน4ตัวคือกัน
4ตัวเหมือนเดิมใช่ไหม
เพิ่นเขียนให้4ตัว
โอเค
ลองกระดาษน้องจะเขียนไหม
บอแล้วนี่นะเอากระดานมาเขียนแบบนี้เลยแม่ให้ FC ตีเอาแม่ค่ะพี่น้อง
เขียนหนึ่ง
พอแล้วถ้างั้นพอแล้ว
โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะอำลูกยิ้มหวานให้เจ๊ตังหน่อยมาถ่ายรูปหน่อยค่ะหนึ่งยิ้มหน่อยหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามขอถ่ายรูปด้วยหน่อยค่ะลูกมาเดี๋ยวนะเรามาเช็คหนูชื่ออะไรคะชื่ออะไรคะลูกน้องนะโมเอาสวัสดีคนสวยก่อนสวัสดีก่อน
อยู่หน้าสี่
ค่ะ FC นะคะก็สำหรับวันนี้นะคะ เป็นตัวเลขแนวทางของน้องนโมนะคะ ได้มาแล้วนะคะ FC ตัวเลขนะคะ ก็ฝากไว้นะคะเป็นแนวทางนะคะขอให้ทุกท่านนะคะ ใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ น้องนะโม3งวดติดนะคะ
น้องเขียน
ต้นรับเพื่อนน่ะเขียนลงดินก็ต้องไว้กับดินบ่
แม่นต้องไว้กับดินไหมครับ
เอาเขียนหนึ่งสี่เลยบ่
ผมเอาขากล่องนี่
เอาขากล้อง
เอาพี่น้อง
พี่น้องรอคอยทั้ง
น้องนโมนะครับ
รอคอยทั้งประเทศครับ
น้องนโมงวดที่แล้ว329งวดนี้413เขียนให้4ตัวคือ9413นะครับ
ตัวเลขของน้องนโมนะคะ
ครับรอคอยทั้งประเทศนะครับ
ให้ดูชัดๆนะครับลายมือของน้องคนเขียนให้ด้วยฝีมือนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเฮงๆรวยๆค่ะ
หัวใจนะครับ ก็จะมีเลข4เลข1เลข
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ